กรรชัยโชว์รถหรู ขับแล้วดูหล่อรวยมาก เป็นพิธีกรที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศสำหรับหนุ่มกรรชัย ที่หลังจากเจ้าตัวผันตัวเอง มาเอาดีด้านการทำรายการโหนกระแส ก็ยิ่งทำให้รายการมีเรตติ้งที่สูงปังอยู่ตลอด ซึ่งเจ้าตัวยังเคยเผยจุดเริ่มต้นที่มาทำงานในวงการพิธีกรว่า ตนเองได้รับโอกาสจากทางช่อง 3 ให้มาเล่นละคร จนกระทั่งโอกาสครั้งที่ 2 ได้มาเป็นพิธีกรรายการ ดาวล้านดวง หลังจากนั้นก็เริ่มชีวิตพิธีกรจนได้มาทำรายการเมืองไทยวาไรตี้ พอลองทำเลยตัดสินใจหยุดการเล่นละครหลังจากตกผลึกความคิดว่าการที่เราจะทำอะไรให้มันจริงจังสักอย่างหนึ่ง มันต้องทิ้งอีกอย่าง เพื่อให้ความชัดเจนความคมมันเกิดขึ้นกับตัวเรา และอีกอย่างเริ่มอายุมากขึ้น ถ้ามานั่งเล่นละครไม่ไหว เลยมาเป็นพิธีกร เราเริ่มชอบและทำรายการบอก9เล่า10 จนกระทั่งได้โอกาสทำรายการชื่อปากโป้ง หลังจากนั้นก็ได้แยกย้ายหยุดทำรายการปากโป้งจนไปกระทั่ง เอารายการโหนกระแสมาเสนอที่ช่อง 3 งานนี้ต้องบอกเลยว่าหนุ่มกรรชัยนั้นรุ่งทางด้านการเป็นพิธีกรจริงๆ อีกทั้งรายการยังมีเรตติ้งที่สูง แล้วเจ้าตัวยังช่วยเหลือคนที่มาออกรายการด้วย ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ออกมาอวดภาพลงอินสตาแกรมคู่กับรถสปอร์ตคันหรูพร้อมลงแคปชั่นว่า on my day off #pushpushdrive นานๆทีจะออกมาอวดรถหรู ก็ทำเอาเพื่อนๆรวมถึงน้องๆในวงการต่างเข้ามาคอมเมนต์ในความเท่กันสนั่นเลย